เรื่องนี้ก็ต้องตามตัวนะ ตามให้ได้เลยเพราะแหมแสบจริงๆ โจรรายนี้เนี่ยไปงัดบ้านขโมยทรัพย์สินเขานะคะ หายไปหลายรายการนะสูญกว่า 200,000 แล้วไม่ใช่แค่นั้น ขออภัยคุณผู้ชม คือโจรรายนี้มันไปขี้ไปเยี่ยว ทิ้งให้เขาดูต่างหน้าอีกด้วย
เออ
โอ้โห
เออ
แสบนะ
มันน่าเจ็บใจนะคะ ดาบตำรวจสุพจน์แก้วสิงห์อายุ 75 ปี เป็นอดีตข้าราชการตำรวจเกษียณ เป็นเจ้าของเป็นผู้เสียหายแหมเป็นอดีตตำรวจแล้วมาเจอแบบนี้เนี่ยแหมมันเหยียบจมูกจังเลยนะคะ จุดนี้เป็นโกดังเก็บของในพื้นที่ตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับ
กลางเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมเนี่ยโดนขโมยไปแล้วมากกว่า 10 ครั้ง ทรัพย์สินที่ได้ไปสายไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าคอมแอร์เสื้อผ้ารวมๆแล้วเนี่ยประมาณ 200,000 บาท ที่ผ่านมาก็แจ้งความกับตำรวจหลายครั้งแล้วด้วยแต่มันจับคนร้ายไม่ได้สักทีเดี๋ยวฟังหน่อยค่ะ
ที่เอาไปหมดนะครับ ใส่เข่งแล้วก็ไปวางไว้ข้างถนนเพราะว่าข้างถนนแต่ก่อนมันรก กรมทางเขายังไม่มาตัดออกตัดอะไรมันรกมันไปซุกไว้2-3 เข่งจนมันเหลือไว้นะ กาว่าจะมาเอาวันหลังช่วยเร่งติดตามคนร้ายให้ด้วยเพราะว่ามันหลายครั้งแล้ว และที่ไปแจ้ง ทั้งร้อยเวรทั้งสายสืบ เรื่องก็ไม่คืบหน้าอะไรเลย ผมต้องจ้างคนมานอนเฝ้าทุกคืนทุกคืน
มันน่าเจ็บใจที่ต้องมาเห็นขี้เห็นฉี่ของไอ้โจรเนี่ยมาทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้านะคะ
ครับ
ลงทุนควักเงินจ้างคนมานอนเฝ้าเสียอีกวันละ600 บาทตำรวจทำงานกันหน่อยไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้อีกค่ะ